ี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจําวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่าอา้าวย่ำเท้าจ้ะรู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกอวัยวะทั้งเจ็ดเบาหวานสมดลปวดกลด้มจะหายไปด้วยใจฉลาดมาใส่สอานันกเรียนมองหน้า,า,นานงี้มองหน้านี่เหนื่ยแล้วสวยมากเลย,ยาเา อ้ายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็สะบัดแขนส้ายโสด้วยคว้าถ้าขอไปถ้ารีบภลาพจับจ่ารีปีเตียวไปด้วย

โคนเตรียมปั่นยกขาโคนควบในความกว้างฟ้าบันควบซ้ายด้วยความกว้างฟ้าบันควบปั่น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 ด้วยความกว้างด้วยความกว้าง

啊，等单对好。